คุณอาจจะเคยเห็นกล้วยแฝด แตงโมแฝด หรือว่ามะพร้าวแฝดกันมาแล้ว ถ้าคิดว่าแค่นี้สุดยอด บอกเลยว่ายังจิ๊บจิ๊บ เพราะวันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับมนุษย์ฝาแฝดทั้งสิบที่มีความแปลก ความเป็นเอกลักษณ์ รวมทั้งยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจ จนโลกต้องตะลึงกันเลยทีเดียว โอเค ไปชมกันเลยครับ ได้ทั้งสนุก ได้ทั้งความรู้ดู OKyouLIKEs แฝดคนละสี ลูซี่และมาเรียไอเมอร์ สองสาวฝาแฝดจากเมืองกลอสเตอร์ ประเทศอังกฤษ ซึ่งถ้าผมไม่บอกคุณว่านี่คือฝาแฝด คุณก็อาจจะคิดว่าพวกเธอเป็นเพื่อนกัน เพราะดูแล้วทั้งคู่จะต่างกันมากจริงๆ ลูซี่นั้นจะมีผิวขาวผมตรงออกแนวฝรั่ง ส่วนมาเรียนั้นจะมีผมหยิกผิวคล้ำออกแนวผิวสี และที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะพ่อของพวกเธอเป็นคนผิวขาว และแม่ของเธอเป็นลูกครึ่งจาเมกานั่นเองฝาแฝดแฟนคนเดียวกัน ในปี สองพันสิบเจ็ด เว็บไซต์ Daily Mail ของอังกฤษได้เปิดเผยเรื่องราวของฝาแฝดสาว ลูซี่และแอนนา ดิซินเคว ชาวออสเตรเลียที่ถูกขนานนามว่าเป็นฝาแฝดที่เหมือนกันที่สุดในโลก เพราะพวกเธอจะแต่งตัวเหมือนกัน ทานอาหารเหมือนกันในปริมาณเท่าๆกันทำงานตำแหน่งเดียวกัน ใช้เงินเดือนก้อนเดียวกัน ทำศัลยกรรมเหมือนกัน และที่สำคัญพวกเธอยังมีแฟนคนเดียวกันอีกด้วยฝาแฝดหนักที่สุด เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่สหรัฐอเมริกาคงไม่มีใครที่ไม่รู้จัก บิลลี่และเบนนี่ แมคครารี หรือ The Maguire Twins คู่แฝดที่ทำให้วงการมวยปล้ำสหรัฐต้องสะเทือน ก็จะไม่ให้สะเทือนได้ยังไงล่ะครับ เพราะน้ำหนักของทั้งคู่นั้นรวมกันแล้วก็ หกร้อยหกสิบหก กิโลกรัมทั้งสองเป็นนักมวยปล้ำที่มีชื่อเสียงมาก จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บิลลี่ต้องประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตด้วยวัย สามสิบสอง ปี ส่วนเบนนี่เสียชีวิตในปี สองพันหนึ่ง ด้วยโรคหัวใจในวัย ห้าสิบสี่ ปี ฝาแฝดอายุมากที่สุด คินซานและจินซาน คือฝาแฝดหญิงชาวญี่ปุ่นที่เชื่อว่าเป็นคู่แฝดที่มีอายุมากที่สุดในโลกถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ปี ทั้งสองเกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง โดยสิ่งที่ทำให้ทั้งคู่เป็นที่รู้จักไปทั่วญี่ปุ่นนั้น ก็เพราะพวกเขาได้ไปถ่ายโฆษณาให้กับบริษัทดัสคิน เมื่อตอนฉลองอายุครบ หนึ่งร้อย ปีโดยคินซานแฝดผู้พี่เสียชีวิตในปี สองพัน นับอายุได้ หนึ่งร้อยเจ็ด ปี ส่วนจินซานแฝดผู้น้องเสียชีวิตในปี สองพันหนึ่ง นับอายุได้ หนึ่งร้อยแปด ปี ฝาแฝดหากันเจอ จิมลูอิสและจิมสปริงเกอร์ พวกเขาคือฝาแฝดที่มีชีวิตไม่เหมือนฝาแฝดคนอื่นๆ เช่นไม่เคยแต่งตัวเหมือนกัน ไม่เคยได้เล่นด้วยกัน เพราะพวกเขาถูกพลัดพรากกันตั้งแต่กำเนิด แต่โชคชะตาก็นำพาให้พวกเขาได้กลับมาเจอกันตอนอายุ สามสิบเก้า พวกเขาได้ถูกอุปการะโดยครอบครัวใหม่ที่ตั้งชื่อให้ว่าจิมเหมือนกัน พวกเขาเคยเลี้ยงสุนัขเคยหย่าและแต่งงานใหม่ และมีอีกหลายอย่างที่เหมือนกันอย่างไม่น่าเชื่อ คุณแม่คู่แฝด ในเดือนมกราคมปี สองพันสิบสาม เว็บไซต์ Daily Mail ได้เสนอข่าวของฝาแฝด แอชลีย์และเอมมี่ เนลสัน วัย สิบเก้า ปี ที่พวกเธอได้ให้กำเนิดลูกชายเหมือนกันที่โรงพยาบาลเดียวกันในวันเดียวกัน นั่นก็คือคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของปี สองพันสิบสาม ซึ่งเวลาคลอดนั้นก็ห่างกันเพียง สอง ชั่วโมง โดยทั้งคู่เล่าว่าพวกเธอก็ใช้ชีวิตตามปกติ ไม่เคยมีการวางแผนตั้งท้องหรืออะไรทั้งสิ้น ทุกอย่างเป็นความบังเอิญล้วนๆครอบครัวฝาแฝด ครอบครัวนี้เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้งงอยู่พอสมควรเลย เพราะแต่ละคนนี่หน้าตาก็จะดูคล้ายกันไปหมด ในปี สองพันสิบเก้า จอห์นและเดฟวินสแตนลีย์วัย สามสิบห้า ปีจากประเทศอังกฤษ โดยจอห์นเขาได้แต่งงานและมีลูกชายฝาแฝดถึงสองคู่ คือเจมส์กับโจชัว และแจ็คกับโจเอล ส่วนทางด้านเดฟก็แต่งงานและมีลูกชายฝาแฝดอีก คือเซธและเจค ว้าว ช่างเป็นครอบครัวสุขสันต์เสียจริงๆฝาแฝดผิวเผือก คู่พี่น้องฝาแฝดต่อไปนี้เรียกได้ว่าแปลกและเกิดขึ้นได้ยากมากๆเพียงหนึ่งในล้านกับชีริกและทีริกเอเลียตวัยเก้าขวบจากรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกา โดยชีริกเธอเกิดมาเป็นเพศหญิงและมีความผิดปกติที่เรียกว่าอัลบินิซึมหรือโรคผิวเผือกนั่นเอง ส่วนแฝดอีกคนเป็นเพศชายคือทีริกไม่มีความผิดปกติใดๆ นอกจากนี้แล้วเชเทเรียพี่สาวของคู่แฝดก็ยังมีผิวสีเผือกอีกด้วยฝาแฝดสวยที่สุดในโลก สื่อต่างๆของสหรัฐอเมริกาทั้งนิตยสารชื่อดังและรายการโทรทัศน์ต่างก็ยกให้ลีอาโรสและเอวามาเรียเป็นเด็กคู่แฝดที่สวยที่สุดในโลกจนมีงานงอกตั้งแต่เด็กเลย ลีอาและเอวาเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมปี สองพันสิบ ที่รัฐแคลิฟอร์เนียพ่อแม่ของพวกเธอได้โพสต์รูปลูกๆมาตั้งแต่สมัยยังแบเบาะจนทำให้ผู้คนจำนวนมากสนใจชีวิตและติดตามบน อินสตาแกรม แล้วกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านคนปิ่นปานแฝดสยามคงไม่มีใครที่ไม่รู้จักอินจันแฝดสยามในตำนานที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกซึ่งทั้งคู่ก็ได้เสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จนมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หนังสือพิมพ์ Daily News ก็ได้เปิดเผยเรื่องราวของหนูน้อยแฝดสยามสู้ชีวิตแห่งจังหวัดนครสวรรค์ก็คือน้องปิ่นเด็กหญิงจรูนพันธ์และน้องปานเด็กหญิงจรูนโรจน์ร่มโพเย็นถึงแม้น้องจะเป็นแบบนี้แต่น้องก็ไม่เคยท้อน้องเข้มแข็งอดทนและก็ยังตั้งใจเรียนด้วย จบแล้วจ้า หากคุณไม่อยากพลาดความสนุกเช่นนี้ก็ให้ไวเลย กดปุ่มติดตาม แล้วก็กดรูปกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปใหม่มาปุ๊บก็เด้งปั๊บ จะได้เข้ามาเม้นแรกก่อนใครอ๋อและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณ ได้ทั้งสนุกได้ทั้งความรู้ดู OKyouLIKEs